นี่คือบรรยากาศเทศกาลปีใหม่ ผู้คนเดินทางจากโซนภาคอีสาน หลั่งไหลเข้ากรุงเทพมหานคร
และจังหวัดอื่นๆ
โซนภาคอี
เพราะว่านี่เป็นทางที่จะไปที่โคราชเนาะแล้วก็แยกกระจายกันไปว่าใครจะไปจุดไหนบ้างตรงที่เราเป็นที่แหล่งทำมาหากินของเรา
อืม อืม
คิดถึงบรรยากาศตอนที่เราทำงานที่กรุงเทพ
รถติดเนาะกว่าจะไปถึงเนาะ
แต่ยังไงเราก็ต้องกลับบ้านเพราะว่า บ้านคือที่ที่เราจะได้พักผ่อนทั้งกายทั้งใจเต็มที่ได้มาเจอพ่อแม่พี่น้องได้มาเจอพ่อแม่พ่อแม่ก็หวังว่าลูกๆจะกลับใช่ไหมล่ะ เป็นเทศกาลที่เราก็ได้หยุดหลายวันหน่อย มากกว่าเสาร์อาทิตย์แต่ว่ามันก็ต้องมาเผชิญกับ รถติดแบบนี้ ก็ต้องทำใจ ยังไงเราก็ได้มีความสุขใจและก่อนที่เราจะได้เหนื่อย ในการเดินทางก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยเนาะ ไร้อุบัติเหตุ
นี่ก็คืออำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศาลเจ้าปู่คำหัวช้างอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผู้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา บริเวณนี้ก็ แวะกราบไหว้ขอพรนะครับขอให้สมปรารถนาในสิ่งที่หวัง รูปปั้นช้างนับแสนตัวที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ผู้ที่ สมหวังที่ ปรารถนาไว้ที่มาขอปู่สำเร็จ ก็เอาช้างมาถวายปู่นะครับ เยอะเลยครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นบรรยากาศผู้คน เดินทางมุ่งหน้า กลับไปทำมาหากินที่ กรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียงครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
ในนี้ก็ทำ
นี่ก็เป็นอุบัติเหตุนะครับ รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับรถยนต์ เดินทางไปมาก็ขับขี่อย่างระมัดระวังด้วยนะครับ โชคดีที่คุณยายคุณตาไม่เป็นอะไรมาก ตอนนี้มูลนิธิกำลังปฐมพยาบาลนะครับ